สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของครูเติ้ลทุกคนนะครับ ต่อไปนี้วิชาสังคมศึกษากับวิชาประวัติศาสตร์ ครูเติ้ลจะเป็นคนเข้าไปสอนลูกๆและติวนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราจะเข้าม.1 แล้วนะครับจะเข้าม.1 เราต้องติวด้วย สำหรับหนังสือนะครับสรุปสังคมม.ปลาย เล่มนี้นะครับครูเติ้ลก็จะใช้ติวกับเรา นะครับรุ่นพี่เราก็ได้ติวกับครูเติ้ลก็ใช้เล่มนี้นะครับเล่มนี้ แต่ว่าครูเติ้ลก็จะมีหลากหลายนะครับเพราะว่าเล่มนี้ก็จะมีทั้งวิชาประวัติศาสตร์สังคมวิทยารัฐศาสตร์นิติศาสตร์ศาสนาเศรษฐศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับเตรียมเข้าม.1 อะไรก็จะอยู่ในนี้เนื่องจากเขาปรับพื้นฐานมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่ครูปองได้สอนไป นะครับสอนเกี่ยวกับ การผลิตใช่ไหมครับ การผลิตและบริโภคนะครับถ้าเป็นป.6 ก็จะเป็นการผลิตและการบริโภคเกี่ยวกับสินค้านะครับแล้วทีนี้วันนี้ครูเติ้ลก็จะมาพูดเกี่ยวกับการผลิตให้ฟังก่อน เนื่องจากเวลาอัดวิดีโอมันอัดยาวไม่ได้ลูกถ้าเป็นการผลิตและการบริโภคนี้ถ้าเป็นครูเติ้ลสอนในห้องก็จะใช้เวลาประมาณ1คาบเต็มๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดโดยรวมเกี่ยวกับการผลิตนักเรียนดูพร้อมกัน การผลิตเป็นขั้นตอนทางเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานก่อให้เกิดสินค้าและบริการนักเรียนฟังเลยว่าการผลิตคืออะไร การผลิตคือการ ทำสิ่งของออกมานะครับการผลิตคือการทำสิ่งของออกมา เช่นผลิตเสื้อผ้าก็จะได้ เสื้อออกมาผ้าออกมานะครับถ้านำผ้าไปผลิตเป็นเสื้อก็จะได้เสื้อออกมานำผ้าไปผลิตเป็นกางเกงออกมาก็จะได้กางเกงนะครับต่อไป ประเภทของสินค้ายังแบ่งออกได้เป็นนี่นะครับ 1. สินค้าเอกชนก็คือสินค้าเราซื้อมาเองเป็นเจ้าของเองจะให้คนอื่นใช้ด้วยหรือไม่ ก็อยู่ที่สิทธิ์ของเราเช่น มอเตอร์ไซค์เราซื้อมาเอง iPad เราซื้อมาเองโทรศัพท์เราซื้อมาเองก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราซื้อมาเองส้มตำปูม้าเราซื้อมาเองจะให้คนอื่นกินไม่กินด้วยก็เรื่องของเรานะครับอันนี้คือสินค้าเอกชน ส่วนสินค้ากึ่งสาธารณะเป็นสินค้าที่เราใช้ร่วมกับผู้อื่น อะไรล่ะครับใช้ร่วมกับผู้อื่นเช่นถนน นำรถมาขับกันเยอะๆรถก็จะติดนะครับ ถนนเราไม่สามารถบอกได้ว่าไม่ให้ผ่าน อันนี้คือกึ่งสาธารณะ ต่อไปสินค้าสาธารณะนะครับเป็นสินค้าที่ใช้ร่วมกันและจะให้มากเท่าไหร่ก็ไม่มีผลกระทบเช่นการป้องกันประเทศเช่นช่องโทรทัศน์ ฟรีทีวีแฟนทีวีฟรีทีวีเปิดช่อง7ดูนะชิงร้อยชิงล้านพร้อมกันทั้งประเทศก็ดูได้ ดูรายการตุ๊กกี้ตลกอะไรก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าสินค้าสาธารณะนะครับต่อไปสินค้าเพื่อการผลิตได้แก่สินค้าทุนคือเครื่องมือเครื่องจักรในการผลิตเช่นไดร์เป่าผมจักรเย็บผ้า นะครับ สินค้าชั้นกลางก็คือ เป็นสินค้ารอการนำไปแปรรูปในขั้นตอน และสินค้าขั้นสุดท้ายเป็นสินค้าที่เราซื้อมาใช้เองตัวนี้เรายังเพิ่งไม่ได้เรียนลูกเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับหลักม.ปลาย ส่วนหลักป.6 เรียนง่ายๆแค่ว่าสินค้าเอกชนคืออะไร สินค้ากึ่งสาธารณะคืออะไร และสินค้าสาธารณะคืออะไร เหมือนที่ครูบอกย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับการผลิตก็คือการที่ผลิตสินค้าออกมาสินค้าเอกชนเราจะให้คนอื่นใช้ร่วมไม่ใช้ร่วมก็ได้เช่นมอเตอร์ไซค์ iPad โทรศัพท์มือถือนะครับกึ่งสาธารณะก็คือถนนนะยกตัวอย่าง และสินค้าสาธารณะก็คือโทรทัศน์ที่เราดูรายการต่างๆอันนี้คือการผลิตนะครับในระดับป.6 นะยังไงก็ ฝากลูกๆนะครับทำความเข้าใจและครูเติ้ลจะถ่ายรูปลงใน สังคมป.6 ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ